ก็ยังมีให้ชมต่อนะครับ คู่นี้ครับในเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นเอกใต้กับน้องอุ้ยบางชันนะครับ คู่เดิมนะครับ ฝั่งนี้ก็ปอนสวนเบนครับจับคู่กับวุฒินนทองนะครับ มาในเหลี่ยมน้องปอนครับถอดเสื้อนะครับแลกข้ามกับเอ็กเสื้อสีส้มฝั่งนู้นนะครับ ครับสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ครับ เกมส่งครับ เปลี่ยนทรงครับ
ก็มันเป็นช่วงนี้มันช่วงมันโรย
ถือว่าเป็นเวทที่น่าชมอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่นี้นะครับ
ถามว่าดีไหมมันก็ดีของเขาแหละแต่ว่าพูดถึงมันก็มันมันมันไม่ไปรอ
มาแทงมาครับ โอ้โหครับวัยรุ่นครับโหดเหลือเกินครับปอนสวนเบนนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ แทงไปครับเอ็ก เกมชงอุ้ยบางชันครับ เกี่ยวได้ครับดูครับวุฒินวลทองห่างครับตียอดครับโอ้โห อุ้ยนี่รู้ทางเลยครับ เปลี่ยนทรงครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ อุ้ยบางชันครับจุดผู้มา ยก อืมเทคตัวรอเลยครับอ่อนสวนเบนครับ ยังอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับเอาครับเสริมไม่ข้ามครับ
ยืนมันยืนคู่ไออาร์มันส่งไออาร์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ มาครับวูด ปอนต้องเล่นเองครับ ไล่เส้นขวาครับสวยงามครับตรงนี้ ศูนย์ต่อศูนย์ครับตัดออกไปอีกแล้วครับเกมเสิร์ฟครับ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ โอ้โหอะไรครับ ชงครับ ชงโหดเหลือเกินครับแทงเข้าเสาเลยครับวุฒินนทองครับ ยังไม่ได้แต้มกันนะครับศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ครับเอกใต้ ติดเข่านะครับ ล้น นะครับ <laughs> ดาบที่สองครับ เปลี่ยนทรงครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับอุ้ยบางชันครับ มาครับพุทธ ดันเข้าไปครับล้นหรือเปล่าไม่ล้นนะครับ
เฮ้ยดึงไปก่อนดิไม่มีหาเล่นดึงไปก่อนที่ขายเอ้ยนี่อะไร
เก็บเสิร์ฟวุฒินนทองครับ ยังอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับเอกใต้เปิดครับ ติดเกี่ยวครับแบบนี้ ห่างครับ โอ้แก้ไม่ข้าม ยกไม่เข้าครับเก็บได้ครับวุฒินนทองครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ ยังอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับโอ้โหล็อกกันครับสกอร์แรกนี่ไม่ยอมกันเลยครับวุฒิเก็บได้แล้วครับ โลยไปครับปอนสวนเบนเต็มหน้าอกเลยครับ มาแล้วแต้มแรกครับ วุฒิปอนสายโกงครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ เอาช่องไปครับ อุ้ยบางชัน เสียดายครับวุฒิ ศูนย์ต่อหนึ่งครับอุ้ย หยอดครับโอ้โหติดหลังเท้าครับ เอาออกไปเองครับ โอ้อุตส่าห์เก็บได้ครับ อือหือ มาดูเกมเสิร์ฟปอนสวนเบนครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ เอาช่องกลางไปครับอุ้ย ดันเข้ามาครับเอ็กว่าไง ศูนย์ต่อหนึ่งครับอุ้ยบางชัน หมานบ่อแอร์ครับไม่หมานครับวันนี้ครับพิลิต อัดลงไปครับปอนครับ เวทแบบนี้ครับดูมันดูเพลินตาดีนะครับ ตีหัวนี่อย่างกับลูกเตะเลยครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ เอาเข้าช่องไปครับอุ้ย ยกเลขสี่ล้นมาครับมาเปิดครับ ยังไง เปิดไม่ดีครับ ครับแต้มที่สองครับปอนวุฒิครับ ครับ สองศูนย์ครับไล่ไปที่เอครับ เกี่ยวได้ครับวุฒิวิ่งไล่ยกไปไหนครับ ไม่เข้ากรอบครับ เปลี่ยนทรงครับ ศูนย์ต่อสองครับเอกใต้ไม่ข้ามครับ เก็บเสิร์ฟปอนสวนเบนครับสองต่อศูนย์ แทงช่องกลางครับ อุ้ยชูดไปครับ เก็บได้แล้วครับวุฒิ ต้องแก้ไปก่อนครับปอน เอาใหม่ครับ อุ้ยดันมาใหม่ครับล้นครับปอนเก็บครับ วุฒิดันไปครับห่างอยู่นะครับยอดครับ แต้มที่สามครับวุฒิปอน สามต่อศูนย์ครับ ไปครับเอ็กเปิดหัวครับ ทิ่มกลางมาครับแม่ เกือบจะเกี่ยวอีกแล้วครับ ครับเป็นเกมเสิร์ฟของเอ็กใต้ครับ ศูนย์ต่อสามครับ ยกขึ้นไปครับปอน โอ้โหลูกนี้ครับสวยงามครับ สามต่อศูนย์ครับไปครับปอนเข้าช่องกลางอย่างเดียวครับ อุ้ยนี่เป็นซ้ายนะครับล้นมาแล้วครับดูครับ เรียบร้อยครับแต้มที่สี่ครับวุฒิปอนสายโกงครับ นะครับขำๆนะครับ สายสอดแจ้งครับคู่นี้นะครับ เน้นสว่างครับคู่นี้ครับเน้นนอนน้อยนะครับแต่ว่ายังเล่นได้ดีนะครับ สี่ต่อศูนย์ครับ อุ้ยเสิร์ฟได้ครับ เสิร์ฟออกนะครับปอนนะครับเสิร์ฟได้ทุกคนนะครับ นี่ครับเสิร์ฟแล้วครับอุ้ยบางชันครับ ศูนย์ต่อสี่ครับ มาครับหาที่วุฒิครับ ยกห่างแล้วครับ ตีข้ามหัวอุ้ยครับโอ้โหตัวสูงสูงครับ โดนตีข้ามหัวได้ครับ สี่ศูนย์ครับ ปอนเอาครับ ตัดหัวเอาครับแย่ง เกมเปิดนะครับเอ็กใต้ครับ เสิร์ฟไปที่เดิมนะแต่ว่าเอ็กนี่ตัดเอาครับ ห้าต่อศูนย์ครับ เล่นสไล่เส้นไปครับ เปลี่ยนส่งครับ สกอร์แรกยังไม่มาครับอุ้ยเอ็กครับ ศูนย์ต่อห้าครับ ครับช่องกลางครับ ดันไปครับสวยงามครับลูกนี้ ปอนเสิร์ฟ พลิกเน็ตไปครับได้แต้มครับ เปลี่ยนฝั่งไหมครับไม่เปลี่ยนฝั่งนะครับ หกต่อศูนย์ครับโอ้โห โอ้ยครับ ดันมาใหม่ครับ ได้แต้มเพราะว่าเกมเกี่ยวครับแล้วก็เกมเสิร์ฟนะครับเปิดเสียนะครับ ศูนย์ต่อหกครับ ครับเอกใต้ครับ ปั่นมาหาวุฒิครับ ฝังเลยครับ หกต่อศูนย์ครับปอนสวนเบน เข้าช่องไปครับอุ้ย ยกสวยครับ มงไม่โดนนะครับเอกใต้นะครับ ตกใส่เน็ตครับไม่ข้ามนะครับเจ็ดต่อศูนย์ครับโอ้ยเกมเสิร์ฟ ปอนสนเบนครับ เสิร์ฟเข้าช่องกลางอย่างเดียวครับดูครับ อ๋อสวัสดีพี่แฮมด้วยครับนึกว่ากลับหมดแล้วนะครับยังอยู่นะครับ มาครับเอกใต้ โอ้โหทำได้ดีครับลูกนี้ เปลี่ยนทรงครับ
เขาต่ออะไรวะ ต่อเขาต่ออะไร ห้า ต่อ
ศูนย์ต่อเจ็ดครับ นะครับวุฒิ ห่างนะครับ ตีหยอดไม่ข้ามครับแต้มแรกมาแล้วครับ อุ้ยเอครับสกอร์แรกครับหนึ่งต่อเจ็ดครับ อ่าเกมยกผิดพลาดครับวุฒินทองยังห่างอีกแล้วครับ เอาครับเก็บได้ครับเป็นแต้มไหมครับเอ็กใต้ ตีหน้าขวาครับเอาเกี่ยวได้ครับล้นคืนไหมครับเอ็กใต้หึงยอต่อหน้าครับตักหลังเท้ายังไง แม่ ครับ แต้มที่สองครับมาสองแต้มติดครับเอาครับ เกมยกห่างครับวุฒินนทองครับ
เชียร์อาทิตย์หน้ามันต้องใส่ชุดนี้มานะ มันจะมีแพ้บ้าง
สองต่อเจ็ดครับ มาครับตีที่วุฒิครับวัดเกมยกครับ ฟาวอีกครับเอาแล้วครับสามแต้มติดเลยครับ แบบนี้ครับสู้ได้ครับฝั่งนู้นครับ
รับต่อห้า
สามต่อเจ็ดครับไม่ข้ามแล้วครับวางไม้ซะแล้วครับอุ้ยบางชันครับ เจ็ดต่อสามครับ อืมตีเหินออกไปครับยกห่างครับ สกอร์หนีออกไปครับแปดต่อสาม เข้าช่องกลางไปอีกครับ สกิดครับลูกนี้ เปลี่ยนส่งครับ มาดูเกมเสิร์ฟอุ้ยบางชันครับสามต่อแปดครับ เข้าช่องกลางครับแหมเกือบกักกันครับโรยไปไหม แปดต่อสามครับ เอกเปิดหัวครับ อุ้ยยกสวยครับยอดครับ อือหือหยอดตรงนี้เนียนครับ สามต่อแปดครับอุ้ยไล่มาที่วุฒิครับ ล้นครับโอ้โหไม่มีคนเก็บครับ โอ้ ยังไง ฟาวปอสวนเบนเอ้า โอ้วิ่งไปหลอกยังไงครับกรรมการเห็น อืมไม่ผ่านสายตากรรมการครับ สี่ต่อแปดครับ มาครับวุฒิดันไม่ใหม่ครับ ล้นอีกแล้วครับ ล้นคืนมาครับโอ้โห ห่างเลยครับคราวนี้วุฒิ ทิ่มไปหลังครับอือ ออกเกมเสิร์ฟปอนสวนเบนครับ แปดต่อสี่ครับ อุ้ยยกห่างครับ ติดเกี่ยวครับปอน โอ้โหตีลูกนี้ครับ ตีเบาๆครับ ได้อีกหนึ่งแต้มครับ เก้าต่อสี่ครับ แทงครับช่องกลางเหมือนเดิมครับ โอ้ยยกสวยครับ โอ้โหตีเหินไปเองครับเอ็กใต้ครับ ตีไปโดนกลางหัวครับ ปอนเป็นน้องชายแท้ๆของพี่ป้างใช่ไหมครับ อ๋อสวัสดีพี่ชายเชียงกงด้วยนะครับเข้ามาทักทายครับ ครับขึ้นสิบแล้วครับดูครับเอ็กใต้ครับ หน้าซ้ายครับอือชงไม่ทันเลยครับแบบนี้ครับ ปายาบอกว่าดีใจที่คนไทยชอบออกกำลังกายครับใช่ครับผม สี่ต่อสิบนะครับ ดึกดื่นก็ยังไม่มีใครถอยเลยครับแหมออกกำลังกายกัน รักกันออกกำลังกายครับ สิบต่อสี่ครับ มิงกระบานะครับ ออกหลังครับ สี่ต่อสิบครับ เอาเสิร์ฟไม่ข้ามครับ สิบต่อสี่ครับเกมเสิร์ฟของปอนครับ มา เอ็กสะบัดขวาครับติดเกี่ยววุฒินะครับยกไปสวยครับปอนหยอดครับตรงนี้ อืมครับไปครับขึ้นแท่นนะครับปอนวุฒินะครับ สกอร์ค่อนข้างขาดครับ สิบเอ็ดต่อสี่ครับ ไล่เส้นไปครับอุ้ย โรยมาครับ โอ้โห ต้องเจอเป็ดแล้วนะครับโอ้โหสูสีแล้วครับพี่เป็ดครับ สี่ต่อสิบเอ็ดครับ โอ้โหครับตีขู่เลยครับ ตีขู่รุ่นพี่เลยครับ สิบเอ็ดต่อสี่ครับ
ชาร์จรอยสเตเลนเก็บ
ตีบิดลูกนี้สวยงามครับ
ที่ถ่ายนี่ แม่งเหมือนเหลือแต่ลูกตีลูกยิงลูก มึงรู้ไหมมันยกแรกภาพพวกไอ้ท็อปพวกอะไรนั่นเลย
เก็บเสิร์ฟอุ้ยบางชันครับ สี่ต่อสิบเอ็ดครับ
มันใส่เตะมันมันไม่ใส่ไม่เตะไอ้เหี้ยวุฒิ มึงดูมันยกเลย
โอ้ถ้า
ใช่แล้วกูยกก็ไม่ไม่ถีไม่ดีไม่มีเตะจริง
สิบเอ็ดต่อสี่ครับ ไปครับอุ้ย ดันมา ติดหลังเท้าทันไหม ไม่ทันครับ
เปล่ายกเลิกยกเลิกยกเลิก เออเตะนายกเลิกวะ
สี่ต่อสิบเอ็ดครับยังไม่ยอมครับฝั่งนู้นครับ
ตัวเล่นเปิ้ล
มาที่ปอนครับ โอ้โหตีลูกนี้สาดออกหลังไปครับ
โอ้
เข้าเร็วครับลูกนี้ครับ ห้าต่อสิบเอ็ดครับ มาที่วุฒิครับ ดันไปหัวเสาครับ สิบเอ็ดต่อห้าครับ ไปครับเอ็กเปิดลูกอุ้ยยกสวยครับ อือหือตีลูกนี้ครับ ใครจะไปเกี่ยวครับ ห้าต่อสิบเอ็ดครับ โอ้หลายแมตช์พอยต์ครับคู่นี้ครับยังปิดไม่ได้ครับ เออครับวุฒ ดันไปห่างแล้วครับ ตีหยอดครับ เอาครับแต้มไหมเอ็กใต้เอายังได้อยู่ครับตีไปข้างหลังยังไงอุ้ยซ้อนได้ครับ โรยมาเอ็กใต้ตี กรรมการขานหรือยัง เอ็กใต้ตีข้ามหัว โอ้โห ต้านไม่ไหวครับทางนู้นตั้งลำได้ก่อนครับ ได้แต้มครับ พี่เอ็กบอกว่า กินพี่ได้ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับน้องปอนนะครับ
ไอ้นี่ก่อนไอ้เหลาไอ้โก้ใช่งั้นนะไอ้โก้ก็ใช่
หกต่อสิบเอ็ดครับ สวัสดีน้องดีดี้ด้วยนะครับ อุ้ยพิกเนสครับอุ้ยบางชันนะครับ อีกหนึ่งแต้มครับโอ้โหอุ้ยเอ็กครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ ยังไม่ยอมครับแต้มมาเรื่อยๆครับ มาบอลเปิดหัวครับดูลูกยกครับ หล่นอีกแล้วครับเป็นแต้มไหมครับเอ็กใต้ หล่นคืนมาครับวุฒ ตีอัดลงไปเอ้ายังเกี่ยวได้ครับ เอ็ก ตียอดโอ้โหถ้าข้ามมาครับ เอาอะไรครับเจ็บดีวะ โอ้ เจ็บข้อเท้าอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ แม่วันนี้มีแต่คนเจ็บครับ <laughs> เจ็บยกเลิกไม่รอครับ แม่คู่นู้นครับเอ็ก เอ็กกับอุ้ยครับก็ แซมกับกาฟิลนี่ก็เจ็บมาคนแล้วครับเอ็กนี่รอจนโอ้โห เอาแล้วครับ จะพอกเหมือนผมหรือเปล่าครับแอด จะพอกจะพอกอะไรเอ่ยอ๋อจะพลิกเหรอ นี่ปอเจ็บ เออ เฮ้ย ถอดรองเท้าจริงๆด้วยครับเอายังไงครับ เออ คิดว่าผมเจ็บต่อเก็บไปเลยนะครับเอาครับ <laughs> เตียนต่อเก็บเลยครับ ยังไง <laughs> โอ้ยเหลือตัวยกเหลือตัวยกคนเดียวนี่มันต่อสองหนึ่งไม่ได้ครับแต่ก็ครับโอ้โห เอาละ
โอ้ยยังจะกลัวอะไร
ยังไงครับ ดูไม่ทันว่าเจ็บจังหวะไหนครับ เอาครับ ยังพอสู้ได้อยู่ครับเพราะว่า match point ของตัวเองนี่หลาย match point เลยครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ ไปครับอุ้ย เกมเกี่ยวก็จะช้าลงไปหน่อยครับเอ็กต้องตีโจมตีเลยครับเอาเลยครับ เปลี่ยนส่งครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ ครับมาที่วุฒิครับ ดันไปทันไหม โอ้ยังโดดได้อยู่ครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับเอาครับ อุ้ยยกมาห่างครับ เอาเกมสิบสามครับ เอ็กตีออกไปเองครับอ่าครับยังเหลืออีกแต้มหนึ่งครับกรรมการก็ไม่บอกนะครับ ก็ส่วนมากเตะกันสิบสองครับเวลามีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่ต้องบอกนะครับ สิบสองต่อเจ็ดครับ โรยมาครับ เอ็ก เกี่ยวไม่ได้ครับตรงนี้ เกมเสิร์ฟอุ้ยบางชันครับ เจ็ดต่อสิบสองครับ มาครับเปิดหัวครับ หยอดครับ เปลี่ยนส่งครับ สิบสองต่อเจ็ดครับบุตร งัดไปครับ อุ้ยดันขึ้นมาครับ โอ้โหหลุดครับลูกนี้ นิดเดียวครับ เจ็ดต่อสิบสองครับ ยังไงครับวุฒิ ฟาวปอนสวนเบนครับ ตีดีแล้วนะครับ เบรกไม่ค่อยอยู่แล้วข้อเท้าเจ็บนะครับเอาครับ แปดต่อสิบสองครับ มาครับเปิด ยกสวยครับ เอาเดินขยเยขยเยครับ
ออกตัวเนาะ
ไอ้แหยงลงมันประกล้าโดดเออไอ้หูมันละตัวเฮดตีไอ้ได้สำนีก็ดีแล้ว คิดยังไงไหม
สิบสองต่อแปดครับต้องรีบปิดเกมให้เร็วครับ ถึงผู้ไปครับ อุ้ยโรยมายังไงเอ็ก ไม่ทันครับความผิดพลาดครับ ใกล้เข้ามาแต่ไม่ทันครับสุดท้ายก็เป็นปอนวุฒิครับเอาชนะไปสกอร์สิบสามต่อแปดครับผม